หนัก โอ้
A few moments later.
วันนี้เจนนี่จะมาเปิดขนมที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในตอนนี้ นั่นก็คือขนมโอเดนย่า นี่นะคะขนมโอเดนย่านะคะ วันนี้เจนนี่ได้มาทั้งหมด สองลังใหญ่ ๆ เลยค่ะ รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ซองนะคะ หนึ่งซองนะคะ ก็จะได้การ์ด Dragon Ball Z นะคะ สอง ใบค่ะทุกคน มีให้เลือกสะสมทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ แบบนะคะสำหรับการ์ด Dragon Ball Z แต่ว่าวันนี้ค่ะ เจนนี่จะมาตามหาการ์ด เอส เอส อาร์ ค่ะ ที่มีอยู่ทั่วประเทศทั้งหมดเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ ใบ มา มันต้องมีสักใบอยู่ในกล่องใบนี้ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
นี่ค่ะทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ซองของเรานะคะ แกะออกจากซองขนมเรียบร้อยแล้ว ในหนึ่งซองนะคะ เราจะได้การ์ดทั้งหมด สอง ใบค่ะ มาเริ่มเปิดกันที่ซองแรกนะคะ อาจจะเร็วๆนิดนึงนะคะ ในหนึ่งซองเนี่ยการ์ดดราก้อนบอลเนี่ยเจนนี่ขอบอกก่อนนะคะว่ามันจะมีการ์ดออกมาทั้งหมดเนี่ยประมาณ สี่ รูปแบบนะคะ ก็คือมี normal นะคะ เป็นใบธรรมดาเนาะ แล้วก็ใบ rare นะคะที่เป็นแบบฟอยล์พิมพ์ฟอยล์นะคะ แล้วก็ เอส อาร์ คือฟอยล์ปั๊มทองค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะก็คือ เอส เอส อาร์ ค่ะ ที่มีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ใบทั่วประเทศไทยนะคะ มาลุ้นกันนะคะทุกคนว่าเราเนี่ยจะได้ เอส เอส อาร์ อยู่ในลังนี้หรือเปล่านะคะ มาถึงกันที่ซองที่ สิบห้า นะคะ ซองนี้เนี่ยก็จะเป็น ตัวโกคูนะคะ โกคูออก อันนี้ก็จะเป็นใบแลนะคะ เป็นใบฟลอยธรรมดานะ มาแล้วก็มาต่อกันที่ซองที่ สิบหก นะคะ ก็ยังเป็นแบบเออ normal อยู่เนาะ แล้วก็มา สิบเจ็ด ค่ะทุกคน สิบเจ็ด อันนี้ก็จะเป็นแรเหมือนกันนะคะ ก็คือโกคูนะคะ สู้กับฟรีเซอร์ค่ะ ต่อกันยาวๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเจนนี่จะ run ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ถ้าอ่าซองไหนเนี่ยที่เป็นใบพิเศษนะคะ เดี๋ยวก็จะมาทำการพูดให้ฟังนะคะ recap ว่าได้ใบพิเศษอะไรนะคะ ก็มาถึงซองที่ สาม ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโกคูนะคะ ร่างซูเปอร์ไซยาสองค่ะ ถึงซองที่ สามสิบ พอดีเดะค่ะ โกฮังซูเปอร์ไซย่าร่างสองออกพอดีนะคะ เดี๋ยวเราพักชมรีวิวขนมโกเดนย่าสักครู่ค่ะ
อืมรสชาติวัยเด็ก
กลับมาต่อกันที่ซองที่ สามสิบเอ็ด กันเลยค่ะทุกคน โฆษณารีวิวแบบกระชับรวดเร็วนะคะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจถึงขนมรสชาติวัยเด็กกันนะทุกคน คือมันรสชาติแบบคิดถึงเหมือนตอนว่าอยู่ประถมอ่ะ เออ รสชาตินั้นเลยนะคะ เป็นขนมข้าวโพดอบกรอบรสอ่าซีฟู้ดนะคะ มาถึงซองที่ สี่สิบเอ็ด ค่ะ ซองนี้นะคะ ก็จะเป็นแก๊งรวมดาวของเราออกนะคะ จะเป็นใบแลนะคะ แลธรรมดานะ มาถึงซองที่ ห้าสิบสอง นะคะ นี่เลยโกคูออกอีกแล้วนะคะ โกคูใบแลนะ เอ่อ เมื่อกี้ก็เหมือนจะมีออกซ้ำไปแล้วนะคะ หนึ่งใบก็อาจจะเป็นธรรมดาเนาะ กล่องสุ่มขนมเนาะ มันก็อาจจะแบบมีซ้ำบ้าง ไม่ซ้ำบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเนาะ ก็มาลุ้นกันว่าจะซ้ำกันเยอะหรือเปล่านะคะ อ่าถึง ห้าสิบแปด นะคะ มาถึงซองที่ ห้าสิบเก้า ค่ะ ใบนี้นะคะ ก็จะเป็นนี่เลยโกคูนะคะ ปั๊มทองค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น Special Rare นะคะ อ่ะ แล้วก็พักชมโฆษณากันอีกสักหนึ่งรอบค่ะ
รสชาติวัยเด็ก
รสชาติวัยเด็กนะคะ พาเรามาถึงกันที่ซอง หกสิบสอง ค่ะทุกคน ซองนี้นะคะเราก็จะได้ทรังค์นะคะ ทรังค์ใบแลค่ะ ต่อกันที่ หกสิบเจ็ด ค่ะ เราก็จะได้เทพเจ้ามังกรนะคะ จุดต้นกำเนิดเริ่มเรื่องนะ ซองที่ เจ็ดสิบสาม แก๊งรวมดาวเราออกแบบ เอส อาร์ ค่ะทุกคน ปั๊มทองนะคะ โกคูพิโกโล คูริลินโกฮังนะคะ แก๊งรวมดาว ว้าว แก๊งรวมดาวตอนแรกเรามีออกแบบแรธรรมดาไปแล้วนะคะ แล้วก็ได้แบบปั๊มทองไปอีก อันนี้ไม่ใช่อะไรนะคะ อันนี้คือการ์ดหลุด คิว ซี นะคะ เอ่อ โกคูนะคะ เบบี้โกคูนะคะ แบบหลุด คิว ซี น่าสนใจดีก็เลยเอามาให้เพื่อนดูนะคะ ตลกดีอันนี้นะ ซองที่ แปดสิบห้า ค่ะ โกคูออกอีกแล้วนะคะ เหมือนจะซ้ำนะใบนี้ เหมือนตอนแรกเหมือนจะออกไปแล้วนะคะ โกคู อ่ะ ถึงยังไงก็พักชมโฆษณากันอีกสักหนึ่งรอบนะคะทุกคน
รสชาติวัยเด็ก
เบื่อกันไหมรสชาติวัยเด็ก <laughs> มา เก้าสิบเอ็ด ค่ะ เก้าสิบเอ็ด อันนี้ก็จะเป็นโกฮังนะคะ มาโกฮังใบฟลอยค่ะ มาต่อกันยาวๆเลยค่ะ มาถึงครึ่งทางแล้วเนาะ จะเข้าสู่ซองที่ร้อยแล้วค่ะทุกคน เวียนหัวกันไหม นี่เวียนหัวมากเลยนะ <laughs> ซองที่ เก้าสิบเก้า ค่ะ เลขสวยนะคะ นี่เลยจะเป็นทรังนะคะ สู้กับฟรีเซอร์นะคะ ใบนี้นะคะ ก็จะเป็นหลุด คิว ซี นิดนึงเนาะ เมื่อกี้เขาเขียนว่าทรังสู้กับเซลล์เนาะ ที่จริงมันสู้กับ อ่า ฟรีเซอร์ค่ะ ก็ผิดมาที่ทางโรงงานนะคะ ใบนี้ใกล้ความจริงกันแล้วค่ะทุกคน ซองที่ หนึ่งร้อยสิบแปด แล้วใบนี้จะเป็นฟรีเซอร์นะคะ เป็นใบ rare ค่ะ เดี๋ยวเรามาพักหายใจหายคอกันอีกสักหนึ่งรอบนะคะ
รสชาติวัยเด็ก
โค้งสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน เหลืออีกแค่ แปด ซองเท่านั้น นี่ยัง เอส เอส อาร์ ยังไม่ออกเลยทุกคน ทำยังไงดีเนี่ย สองซองค่ะ มาดูนะคะว่าจะได้ไหม มา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด โอ้ เป็นใบแลนะคะ ฟรีเซอร์ใบแลออกนะ โอ้ เอส เอส อาร์ สุดท้าย สุดท้ายไม่ออกค่ะ สุดท้ายก็คือไม่ออก เบา
เอส เอส อาร์ ไม่เอาเลย
มา recap กันให้ดูค่ะทุกคน อันแรกเลยนะคะ Baby Goku ค่ะ เป็นใบที่หลุด คิว ซี มานะคะ น่ารักดีเอามาให้ดูกันเล่นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโกคูนะคะ โกคูอันนี้ก็ได้เป็นใบปั๊มทองหนึ่งใบนะคะ แล้วก็เป็นใบแรที่เป็นใบฟลอยหนึ่งใบค่ะ อันนี้ก็ให้ดูความแตกต่างนะคะ นี่สองใบนี้ขอบทองนะคะ จะเป็นขอบทองทางด้านซ้ายมือเห็นไหมเอ่ยนะ ที่เป็นปั๊มทอง มาถึงอ่าอันนี้โกคูซุปเปอร์ไซย่าร่างสองค่ะ ได้ซ้ำมาทั้งหมดสามใบเลยค่ะ อันนี้ <laughs> ซ้ำกันแบบไม่มีอะไรเลยเหมือนกันเลยสามใบ อันนี้แก๊งรวมดาวของเราค่ะ แก๊งรวมดาวอันนี้อ่าได้เป็นปั๊มทองนะคะ อยู่ทางด้านซ้ายนะคะ แล้วก็เป็นใบแรนะคะ ให้ดูความแตกต่างนะคะ ขอบทองกับขอบธรรมดา อ่ะ รวมดาว ผ่านไปจ้ะ รวมดาวได้มาสามใบนะคะอันนี้ค่ะก็จะเป็นโกคูนะคะ สู้กับฟรีเซอร์ค่ะ ก็เป็นใบ rare เหมือนกันนะคะ อันนี้ได้มาหนึ่งใบ แล้วก็มีฟรีเซอร์ค่ะ ใบ rare อ่ะ หนึ่งใบ ต่อมาเป็นฟรีเซอร์ค่ะ อีกหนึ่งแบบเนาะ ซ้ำกัน เอ้ย ไม่ซ้ำ คือตัวละครเหมือนกัน แต่ว่าแบบไม่ซ้ำ แล้วก็โกฮันค่ะ โกฮังอันนี้เป็นใบ rare เหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นใบที่หลุด คิว ซี นะคะ ที่ผิดที่ชื่อเนาะ ทรังส์กับ อ่า ฟรีเซอร์ค่ะ แต่ว่าโรงงานพิมพ์มาเป็นทรังส์กับเซล ก็ผิดพลาดนะคะ ก็ไม่เป็นไร ให้อภัยกันได้นะคะ ถึงใบนี้นะคะ โกฮันค่ะ ใบ rare เหมือนกันค่ะ หมดหรือยังเอ่ย อ่ะยังไม่หมด เหลือโกฮันอีกหนึ่งใบ หมดแล้วค่ะทุกคน อ๋อ ไม่หมด เหลือทรังส์ใบหนึ่ง ทรังส์นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายค่ะ เป็นเทพเจ้านะคะ เทพเจ้ามังกร สุดท้ายแล้ว หมดแล้วใบ rare นะคะ ที่ recap วันนี้นะคะ ก็หนึ่งร้อยยี่สิบแปดซองเยอะมากๆเลยค่ะทุกคนเวียนหัวกันไหมก็ขออภัยด้วยนะคะในความเร็วเพราะว่ามันเยอะจริงๆ สุดท้ายนะคะก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ติดตามเจนนี่นะคะได้ที่เพจ Lucky Sport Card Thailand นะคะใน Facebook นะ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กันเยอะๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามที่ชมคลิปในวันนี้ขอบคุณทุกคนค่ะ